เพราะว่ามันต้องเพิ่นผู้นั้น ปู่ก็เลยอยากขอ เพิ่นก็เลยอยากขอเมือแหมปู่ถามว่าปู่ให้บ่ เพิ่นก็สัมผัสได้ว่า มันบ่มีอิหยังเป็นของกูจักอย่างนี่น่ะผู้ใดอยากเอาไปเอาไปเลย แต่ว่า ขอลาเมือ ได้อยู่ค่ะเพิ่นให้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่ช่องบุญพลาพาโชคครับพาทุกท่านมาที่ศาลเก่าปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา แล้วก็ทางแอดเองก็มาทำพิธีครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศครับ หลังฝนตกเมื่อสักครู่ฝนตกแรงมากครับ แล้วก็ระดับน้ำถือว่าน้ำท่วมครับตอนนี้ ครับน้ำท่วมคำชะโนดครับ
ให้เพิ่นเอาเมื่อบูชาซะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็สิมาว่างคือกัน
สาธุสาธุ
ครับขออัญเชิญกลับไป บูชาประดิษฐานนะครับ
เพิ่นบอกผู้หญิงคนนี้
โอ้สวยมากครับผ้าเนี่ย
หนูเดินมาตั้งแต่ที่แรกไม่มีคนเห็นหนูเห็นผู้หญิงคนนี้คนแรก
บัลลังก์เก้าเศียรสวยมากครับ ครับ
หนูเลยว่าเพิ่นก็เว้าอีหยังจักอย่างแต่ว่าหนูก็เว้าบ่ได้เพราะว่า มันบ่มีคนที่รู้สึก ค่ะ แล้วหนูตั้งแต่ หนูไปทำไฟสีให้ปู่ผาแดง
สาธุสาธุ
ครั้งแรกที่หนูมาเหยียบที่ศาลเก่าหนูเป็นคนที่นี่หนูไม่ลงมาตั้งแต่เขาปิดประตูถ้าไม่มีจิตจริงๆเขาจะไม่ลงมา
ครับ ครับถือว่าโชคดีครับได้มาเห็นองค์ยามมื้อนี้ครับมานำกันเข้าครับ
ใช่ค่ะ ถามว่าหนูไม่ได้เป็นอะไรนะหนูแค่เป็นตัวแทนรับบุญแทนปู่กับย่าแค่นั้น
ถ่ายรูปไหม
ถ้ามีงานยังไงหนูจะมาอยู่กับหมู มัน
ถ่ายภาพตรงก็พอลูกผม
จริงๆบอก
ถ้าถ่ายภาพนอนแล้วมันจะเยอะ แม่ ภาพตรงก็พอ เออสวยสวย มันสว่างไม่ทำสว่าง ถ้ารู้ปรับถ้ารู้ปรับมันมืดแต่ถ้าถ่ายรูปมันสว่างมาก อุ้ยสว่างสว่างจริง
เป็นคนที่ไหนคะ
โอ้
โอเค
เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อืม
มีขันไหม
โอ้ โอ้ซอยซอยองค์ยาเนี่ยโอ้หลบ
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วองค์ยามาแล้วโอ้สาธุสาธุสาธุ โอ้ โอ้ สาธุสาธุ โอ้เป็นบุญตาที่ได้เห็นครับ เป็นบุญตามากครับ
ใหญ่ๆบุญหาอะไรที่ใจ กามไม่ที่ใจลำ อรหังพุทโธ
สาธุ
บังเกิดสัพบารมี
สาธุ
สิทธิเมตตา อรหังตุกายจัปติเวลา
สาธุ
ศีลมหาทาน
สาธุ
ศีลบังเกิดเกิดแห่งนาคราช ทิปัญญาเทพแห่งปัญญาแห่งบารมี
สาธุ สาธุ
อันตังกรามีทัง สิทธิเมตตา นาคิน การาคีมัง อรหังพุทโธ บันเกิดดันมหาตุการปฏิ มหาเมตตาสิทธิเมตตาบุญตา ปิเมธานังขอปะกรังแห่งทรัพย์มหาวิกายะ
สาธุ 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 โอ้ ครั้งก่อนนอนเห็นแต่แม่ย่าอยู่ในพิธีต่างๆครับ แต่ละสถานที่ครับบอกว่า ครับมีพิธีใหญ่ๆจะเห็นกันครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาที่เห็นองค์ย่าครับที่ศาลเก่าคำชะโนด ครับ องค์ย่าไปฮอดไสครับว่างั้น
ไป
ไปวังปู่บ่หรือไปไสมา
แม่
โอ้สาธุครับ
ขอบคุณนะคะ
สาธุ
ขอบคุณนะคะ
หนักมากแต่อย่าพูด
ครับ เห็นรถเก๋งคันเดียวนั่งกันหมดบ่นี่รถเก๋ง
สองขั้น
อ๋อมาสองคันอ๋อครับผมครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับเช่นกันครับเดินทางจากไหนครับนี่ครับเราลูกหลานของแม่ย่า
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
อยากเว่าขนาด
บอกกดผิดเปล่า
อรคันธาปิติกันมหาทานเทวา อรหังปะเทสิปัญญาปักขิติชัยมหังปักเข เยชนานังพรังสิทธิสีธรรมมหารังมหาราชีมังราคาราโคพัทิชิติมังดันบารานทัพหังมังเกิดปากินังอรหังสัพพดานติมังขอพระกรังแห่งธรรมมีอรหังแห่งชโนดกานิวันตาไมหังตุเมสิทธิเมตตาการิยเมตตาพันดานีปัตติเมสิทธิเมตตาสินคำมหาตุเม
สา
ชานา
ฝันนานยัง
ธุสาธุสาธุ
ทาสะ
ฝันนานยัง
บุอภิปยะทิทานัง เทคารยะเบนังบารานติสิมังรันทา
มีเหตุให้ต้องมาที่นี่
ดิสา
เพราะปกติหนูจะมา
ทาสีนัง ภูคัมบังคา
เพราะว่าก่อน
ยันทามิเปชา
หนูจะมาทำบายศรีให้แล้วก็หลวงพ่อภาษา
ขอบันดาลบังเกิดชิทธิเม
ปฏิบัติธรรม
ขอบันดาลบังเกิดแห่งทรัพย์นาคีนังสุภารังไมหัง
สวดมนต์ แล้วคนที่นี่เป็นที่บ้านหนูหมดเขาจะดูพฤติกรรมของหนูทุกอย่าง
วารัง เมหัง ในอดีตชาติ
หนูก็เลยว่าบ่อยากมาเกี่ยวอยู่ตรงนี้ถ้าว่าจำเป็นหนูสิบ่ลงมาหนูจะสวดมนต์อยู่ในวัดจำศีล
พระรังคายะ คำทั้งร้าย กติยานทางมัง ด้วยปฏิญาณตนคำทั้งร้ายด้วยอดีตชาติ
เมื่อสวดมนต์ หนูก็เลยไปหายาเข้าพรรษา
พระรานเมนัง สิทธิเมตตา
ไปเก็บกับปู่กับย่า
สาธุสาธุสาธุ
นี่มากับพี่ มารับรู้ในส่วนที่ว่า บ่มีผู้ใดก็ตามแต่ว่าให้โตมาเป็นพยานให้ปู่ให้ย่าในเมืองมนุษย์ประมาณนี้ ทุกครั้งที่เขาจะมาบวงสรวงเหมือนพระเพิ่นมาเอาคณะมายังไงสิหนูก็ต้องมาอยู่กับหมู่ ได้พูดคุยกับพระโดยที่พระก็บ่รู้จักหนูแต่เฮาก็คุยกันได้สื่อสารกันได้ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ข้างในเนาะเพิ่นก็ว่าอย่างน้อยก็มีคนในหมู่บ้านให้มารับรู้ หนูเป็นตัวแทนของปู่ของย่า เขาสิว่าหนูเป็นบ้าก็ซ่างแต่ว่าหนูรับรู้ได้เบิดแค่หนูบ่เว้าซื่อๆหนูว่าจั่งซี้ล่ะ อันนี้ปกติซุมหนูก็เฮ็ดข้างในนั่นล่ะก็ได้คือเฮ็ดเป็นแบบข้างนอก มีแนวทาง แม่
3 ปี สารงานนาคราชจะไม่มีอยู่จริงนะลูกนะ3 ปีแห่งมะ นาคราชจะขึ้นครองเมือง ทุกตระกูลท่านลงมาหมด ไม่ว่าข้างล่างข้างบน ท่านลงมาหมดแล้ว
กับผมก็ขอเป็นแค่ทหารเอกเหมือนเดิมขอรับ
อยากมาอยากต้องลงมา วันเพ็ญทรัพย์จะบังเกิดนะลูกนะ ลูกขอบุญในอดีตชาติขึ้นมาสร้างในกายมนุษย์
เลยบอกเลยเศร้าเลยเขาบอกยังไงเลย
ของเจ้าปู่เจ้าย่า มาทานทรัพย์ให้ลูก
ตัวของหนูเพิ่นบ่ให้เว้า
ลูกได้บังเกิดแล้ว
เพิ่นจะว่าเพิ่นตายแล้วแต่ว่าเพิ่นจะบอกให้ลูก ร้านนี้ปูได้ฟัง ตอนนั้นอยู่ในหัน
ก่อนไปผมขอกอดเจ้าอายอีกรอบได้ไหมครับ
เราก็ พอส่วนมากคือว่าไป มีน้ำตาเรา
ขอบคุณนะครับที่เลี้ยงมา
จำได้ จำได้นะคะจำยากได้ อยากเป็นที่
ครับท่านผู้ชมครับ นั่นเป็นอดีตการครับ เป็น ภพภูมิ ที่ ได้เคยครับ เป็นแม่เป็นลูกกัน เมื่อได้พบกันแล้วก็ร่ำไห้ครับ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับเหตุเกิดต่อหน้าครับไม่ได้จัดฉากครับ ไม่ได้ นัดหมายครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันครับ ไม่ได้นัดหมายกันล่วงหน้ามาก่อนครับได้มาพบกันที่ศาลเก่าแห่งนี้ครับ ศาลดั้งเดิมครับ ศาลดั้งเดิมนี่ครั้งก่อนก็ ไม่มีใครเข้าไปในป่าเกาะคำชะโนดแห่งนั้นครับ ใครมาพระภิกษุ เราสาธุชนที่มากราบไหว้พ่อปู่ก็จะมาที่ศาลเก่านี่แหละครับ นี่คือศาลเก่าหลังแรกๆเลยครับ ทางแอดเดนก็มาทำพิธีครับ ไปถวายพ่อปู่เรียบร้อย ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ทางแอดเองก็จะได้สวดมนต์ ครับถวายปู่ <coughs> ส่วนน้ำครับท่วมสะพานครับ น้ำท่วมสะพานแล้ว ส่วนต้นมะเดื่อด้านในก็ท่วมครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะนำเสนอต่อไปให้ได้เห็นทางต้นมะเดื่อน้ำท่วมครับ ระดับน้ำสูงมาก อนุโมทนาสาธุสายบุญที่มา ถวายองค์ปู่องค์ย่าสถานที่แห่งนี้ ครับ ขณะนี้บรรยากาศครับได้กลิ่นธูป ครับ กลิ่นธูปกลิ่นเทียนแล้วก็บรรยากาศครับช่วงเย็นๆหลังฝนตกชุ่มเย็นดีครับเข้าบรรยากาศมากครับ เราลูกหลานที่อยู่ทางไกลครับ ต่างจังหวัดต่างประเทศก็คงจะได้สัมผัสภพภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ครับทางแอดเคนก็จะขอลงจาก คลิปสั้นๆนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับที่ ศาล เก่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ครับ น้อมจิตน้อมใจครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆท่าน เฮงๆปังๆทุกๆคน สวัสดีครับทุกท่าน